Hi everyone กลับมาพบกับครูปลานะคะกับ English with ครูปลานะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ กับครูปลา Jirawadee Naknakorn อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ ในเรื่องของ numbers นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องย่อยนะ เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะคะ telling the times นะคะ อี พี สาม นะคะ ก็ตอนที่ สาม แล้วเนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ตัวเลขนะคะมีความสำคัญในภาษาอังกฤษคือ หนึ่ง นะคะใช้นับสิ่งของนะคะเป็น cardinal numbers เป็นจำนวนนับนะคะ ข้อที่สองนะคะใช้ในการเรียงลำดับนะคะหรือ ordinal numbers ซึ่งเป็นเลขลำดับที่นั่นเอง ต่อไปนะคะสามนะคะใช้ในการบอกวันนะคะ ก็คือในส่วนของการใช้เนี่ยต้องเป็นเลขลำดับที่หรือ ordinal numbers นะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะใช้ในการบอกเวลาค่ะ cardinal numbers เหมือนกันนะคะ เป็นเลขธรรมดาทั่วไปคือจำนวนนับนั่นเองนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในส่วนของการบอกเวลานั่นเองนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ชาร์ตนี้ใช้ได้ตลอดนะคะ ก็ไปดูนะคะ ก็มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะ ตามปกติเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทั่วๆไปนะคะชาร์ตนี้จำเป็นจะต้องใช้มากเลย เพราะว่าเลขตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึงประมาณ เก้าสิบ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเศษเนาะ ก็เด็กๆก็ไปทบทวนแล้วก็ไปเขียนนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ได้จนนู่นเลยค่ะลูก จบมัธยมจบมหาลัยนะคะ จนเนี่ยเห็นไหมอย่างคุณครูเนี่ยมาทำอาชีพแล้ว คุณครูก็ยังเรียนอยู่ คุณครูก็ยังแบบได้ใช้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็จำเป็นจริงๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ numbers นะคะ ค่ะชาร์ตนี้นะทวนนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วนะคะ หลายครั้งด้วยกันนะคะ ก็คือ times of the day นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ไล่จากซ้ายไปขวาเนาะอ่าจากซ้ายไปขวานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือนะคะ dawn นะคะ ก็คือช่วง sunrise นะคะพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะคะ early morning ช่วงเช้าตรู่นะคะ morning ตั้งแต่ตั้งแต่ตีสี่ไปเลยนะคะ จนถึง สิบสองนะคะจนถึงเที่ยงนั่นเองนะคะ แล้วก็ late morning นะคะ ก็คือตั้งแต่ตอนประมาณสี่โมงนะคะสี่บ่ายตอนเช้านะคะ ช่วงสี่โมงเช้าเนี่ยไปจนถึงเที่ยงนะคะ ต่อไปนะคะ noon นะคะ ก็คือช่วงอะไรคะ ช่วงเที่ยงนั่นเองนะ จะใช้คำว่า midday ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ afternoon นะคะ ช่วงบ่ายนะ ยิงยาวไปเลยค่ะ ตั้งแต่เที่ยงนะคะ ไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็มีแบ่งย่อยนิดหน่อยนะคะ คือ early afternoon นะคะ เป็น sub นะ เป็น subdivide นะ แบ่งย่อยไปนะคะ ก็คือ early afternoon เนี่ย ตั้งแต่ตอนเที่ยงไปจนถึงสามโมงนะคะ แล้วก็ late afternoon นะคะ ช่วงบ่ายแก่ๆเนาะ ก็คือประมาณสักสี่โมงนะคะ ไปจนถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะในส่วนของ night นะคะ ก็จะไล่ตั้งแต่ซ้ายมือเนาะ จากข้างล่างตรงนี้นะคะ จากข้างล่างตรงนี้นะคะอ่ะ early evening นะคะ ก็คือช่วงตั้งแต่ตอนเย็นใช่ไหมจากตอนเย็นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ ก็คือ late afternoon ไปแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็น dusk นะคะ dusk คือตัวนี้นะคะ dusk ก็คือแบบว่าหลังจากที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ around sundown นะคะ แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ช่วงแบบพระอาทิตย์เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็ไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่ early evening นะคะ ก็คือช่วง ตอนเย็น ช่วงหัวค่ำนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ จนถึงประมาณเจ็ดประมาณทุ่มหนึ่งนะเจ็ดนาฬิกานะคะ ต่อไปนะคะ whole evening นะคะ whole evening แบบ evening ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย ก็ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ห้าโมงไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ late evening นะคะ ตั้งแต่ สองทุ่มนะคะ ไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็น night นะคะ night เนี่ยจะยิงยาวตั้งแต่สี่ทุ่มไปจนถึงตอนที่ก่อนจะเช้าประมาณตีสี่นะคะ ก็ยังนับเป็น night อยู่นะคะ midnight นะคะ จนช่วงเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ แล้วก็ in the middle of the night นะคะ ก็คือเป็นช่วงดึกสงัดนะ ตั้งแต่หนึ่งนาฬิกาจนถึงประมาณประมาณสักสองชั่วโมงก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะมีคำว่า dusk นะคะ sundown นะคะ แล้วก็ dawn นะคะ ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ dusk คือพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคำที่เราเอามา revise กันนะคะ นี่ก็เป็นรอบที่สามแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ Times of the day นะ อันนี้ตารางเดียวกันเลยนะ ตารางเดียวกันเลยนะคะ ก็จะแบ่งเห็นชัดเจนนะ มันจะมีตรงนี้อยู่นะคะ ก็คือจากข้างในข้างนอกนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ จาก morning นะคะ ไป noon นะ แล้วไปนะคะ แล้วก็ไป early afternoon อะไรเงี้ยนะ ไล่ขึ้นไปตรงนี้นะคะ afternoon นะคะ แล้วก็ไปอะไรคะ late afternoon เนาะ แล้วก็ไป อ่า early afternoon ตรงนี้นะ early evening นะคะ แล้วก็ dusk นะคะ dusk ก็คือช่วงแบบพระอาทิตย์ตกนะ evening นะ whole evening ยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ไป late evening นะคะ แล้วก็ night นะคะ night นะคะ แล้วก็ไปที่ midnight นะคะ แล้วก็ middle of the night ตรงนี้นะ แล้วก็ early morning มันก็จะวนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาในแต่ละวันนั่นเองเนาะ อ่ะ ในส่วนของนะคะ สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ต่างกันอย่างไร อ่ะ อันนี้ก็คือ สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ เขาก็จะเขาบอกว่านะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเนี่ย สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการ แบ่งเนาะ ก็คือเป็นแบบช่วงเช้านะคะ morning กับ evening นะคะ อ่า แล้วก็ใช้ เอ เอ็ม พี เอ็ม ใช่ไหม เออ นี่แหละนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าใช้ต่างกันอย่างไรนะ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยนะคะ แบบ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยคือมีเลขถึง สิบสอง อ่ะ หนึ่งถึงศูนย์ถึงสิบสอง นะคะ ก็เขาจะใช้นะคะ อ่า เอ เอ็ม เนาะ เออ anti-meridian นะคะ แล้วก็ พี เอ็ม นะคะ post meridian นะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยครูสอนไปแล้วนะ สองวิดีโอแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวิดีโอที่ เอ่อ วิดีโอที่น่าจะเป็นสองนะ เออ ก็เพราะฉะนั้นนะ เราก็จะมาทวนอีกรอบนึงนะคะว่า เอ เอ็ม นะคะ เขาใช้ช่วงไหนนะคะ เอ เอ็ม นี่ใช้กับระบบ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะไม่มี สิบสาม สิบสี่ นะคะ ไม่มีนะ ก็จะเป็นเลข ศูนย์ ถึง สิบสอง เท่านั้นในหน้าปัดนาฬิกาของเรา แล้วเวลาเขาเขียนเลขเนี่ยเขาก็จะเขียนแค่นี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นนะคะ midnight นะคะ ช่วงเที่ยงคืนนะคะ ไปจนถึงเที่ยงวันนั่นเองนะคะ เวลาเขาใช้เขาใช้อย่างไรนะคะ เขาก็จะใช้แบบนี้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ it's นะคะ ten นะคะ เห็นปะ it's ten thirty a m นะคะ it's ten thirty a m นะคะ ส่วนตัวย่อเนี่ยนะคะ ก็เวลาพูดเนี่ยก็สามารถพูดไปเป็น abbreviation ใส่ตัวย่อไปด้วยก็ได้นะคะอ่ะหรือนะคะเขาจะใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราจะเจอนะ เราสามารถเจอได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ It's half past ten in the morning. It's half past ten in the morning นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะมันก็คือ สิบโมงครึ่งนะคะ ในตอนเช้า แต่ถ้าบอกตอนนี้ in the uh, in the evening ก็จะเปลี่ยนเลยนะคะ ก็จะเป็นช่วงสี่ทุ่มนั่นเองเนาะ ก็คือเขาใช้แค่ระบบ สิบสอง เนาะ ต่อไปนะคะ ก็ต่อไป พี เอ็ม นะคะ พี เอ็ม เนี่ยก็คือเป็น post meridiem นะคะ ตัวย่อเนาะ ใช้ยังไงนะคะ ก็คือ between นะคะ ตั้งแต่นะคะ noon นะคะ and midnight นะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนะไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ เหมือนกันค่ะ ใช้เวลาใช้เหมือนกันก็คือใช้พูดพร้อมไปเลยนะคะ เช่น it's eight p m นะคะ it's eight p m ก็คือช่วงสองทุ่มอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ใส่ abbreviation หรือจุดตัวตัวย่อเนี่ยใส่เพิ่มลงไปด้วยนะคะอ่ะแล้วก็สามารถบอกเวลาได้นะคะ เช่น it's eight o'clock in the evening. It's eight o'clock in the evening ก็คืออ่ามันเป็นช่วงเวลาตอนสองทุ่มนะก็คือแปดนาฬิกานะคะ ในตอนเย็นแปดนาฬิกาในตอนเย็นก็คืออะไรคะสองทุ่ม ตัวเนี้ยแปดนาฬิกาในตอนเย็นเท่ากับ สองทุ่ม อืม เนาะอ่ะทีนี้เวลาเขาใช้ล่ะ ก็ จริงๆแล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีเวลาที่ค่อนข้างแบบบางตัวที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ซึ่งเรารู้กันดียกตัวอย่างเช่น I usually have uh, breakfast at seven o'clock. I usually have breakfast at seven o'clock. ไม่ต้องเติม A M P M เพราะอะไรคะ เพราะว่านะคะ A M กับ P M เนี่ยนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย breakfast แปลว่ามื้อเช้า มันจะไปเป็นตอนอะไรได้ไหม มันจะไปเป็นตอนตอนตอน อ่าตอนช่วงทุ่มหนึ่งได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคำว่า breakfast กำกับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า at seven o'clock เรารู้ทันทีว่าตัวนี้เนี่ย คือมื้อเช้าไม่ต้องใส่ A M หรือ P M โอเคนะคะ ต่อไปนะคะอ่ะ อีกข้อหนึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่เราพึงระวังนะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยงงนะคะ แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยชัดเจนมากนะคะ อย่างข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่า the party starts at ten o'clock. The party starts at ten o'clock. เฮ้ย เราจะรู้ได้ไงอ่ะเราไปถูกไหมเนี่ย จะไป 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 จะไปนัดถูกไหมเนี่ย จะไปปาร์ตี้ถูกไหม ปาร์ตี้ก็คือแบบ อืม เขาเรียกอะไร งานสังสรรค์ใช่ไหม งานสังสรรค์อ่ะ งาน สังสรรค์นะคะเราจะไปถูกได้ไงอ่ะว่า สิบโมงเช้าหรือ สิบโมงเย็นจำไว้เลยค่ะว่า party ในของเอ่อในของตะวันตกเนี่ยเขาจะเป็นกลางคืนนะคะเขาบอกแล้วนะ it's unnecessary to นะคะไม่ต้องใส่ก็ได้ พี เอ็ม อ่ะเพราะว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่านะคะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นตอนกลางคืนเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะเพราะว่าการใช้ภาษากับสภาพบริบททางสังคมหรือโดยรวมเนี่ยทางสังคมเนี่ยเราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันอันนี้เราต้องระวังแล้วก็ถ้ารู้ไว้ก็เป็นประโยชน์ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยข้อสอบมักจะชอบออกนะคะว่าถ้าแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้ค่ะรู้ by sense ค่ะว่าปกติแล้วงานสังสรรค์เนี่ยเขาจะไม่จัดกลางวันเขาจัดกลางคืนเนาะของฝรั่งนะคะส่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ twenty-four format นะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็เวลาพูดเขาก็พูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็ก็ก็ยังมีใช้อยู่บ้างอะนะก็มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าอายกตัวอย่างเช่นเนาะอายกตัวอย่างเช่นนะคะอย่าง three พี เอ็ม เนี่ยนะคะ three o'clock พี เอ็ม ใช้ได้นะ three o'clock in the afternoon ใช้ได้นะคะ three o'clock อันนี้ก็เคลียร์นะสำหรับอะไรคะสำหรับ afternoon นะคะแต่ว่าเขาจะไม่ใช้ fifteen o'clock ดูดีๆนะเขาจะไม่ใช้ fifteen o'clock นะต้องระวังเนี่ยแหละโอเคนะคะไม่ใช้นะคะเออตัวนี้นะต้องระวังนะอ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็เอามาให้รู้กันคร่าวๆเนาะมาในส่วนของเวลานะคะในส่วนการบอกของเวลาเนี่ยนะคะก็จะมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือว่าชาร์ตนี้นะเป็นตารางที่เห็นชัดแล้วก็เด็กๆสามารถแคปหน้าจอนะแล้วก็เอาไปจำได้เลยนะคะเขาบอกว่านะคะอ่า the minute hand นะคะ it says the first then uh, the hours hand นะคะก็คือมักจะพูดก่อนเนาะอ่าช่วงอ่านาทีเนี่ยนะคะเขาจะขึ้นก่อนแล้วก็ไปชั่วโมงนั่นเองนะส่วนใหญ่ในภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้แหละนะคะอ่ะจำเลยนะคะเลขหนึ่งนะคะก็คืออ่า five past นั่นเองนะคะถ้าเป็นเลขสองก็คือ ten past สิบนาทีผ่านไปแล้วใช่ไหมข้อที่สามนะอ่าเลขสามเนี่ยก็คือ quarter past นะคะก็คือหนึ่งในสี่ของนาฬิกาผ่านไปแล้วใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นสี่ก็คืออะไรคะ twenty past นะคะก็คือยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วถ้าเป็นยี่สิบห้านะคะก็จะเป็น twenty-five past นะคะแล้วก็ยี่ก็ถ้าเป็นหกนะคะคือ half past half ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะก็คืออ่าชั่วโมงครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนั่นเองนะคะ half past นะคะต่อไปค่ะถ้าเป็นเลขเจ็ดนะคะ twenty-five minutes to นะคะ twenty-five minutes to นั่นเองนะคะก็คือยี่สิบห้านาทีจะถึงกี่โมงนะคะต่อไปนะคะ ถ้าเป็นเลข แปด นะคะ twenty to นะคะ ก็คือ ยี่สิบ นาทีจะถึงกี่โมงนะคะ แล้วก็ nine นะคะ ถ้าเข็มยาวชี้เลข เก้า นะ ก็คือ quarter to นะคะ อีก หนึ่ง ใน สี่ ของนาฬิกาจะถึงกี่โมงนั่นเองนะคะ แล้วก็ ten minutes นะคะ ten เนาะ ตรงกันเนาะ กับ ten minutes to นะคะ อีก สิบ นาทีจะนะคะ แล้วก็ eleven เลข สิบ เข็มยาวชี้เลข สิบเอ็ด เนาะ ก็จะเป็น five minutes to นะคะ อีก ห้า นาทีจะถึงอะไร แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ twelve นะคะ ก็คือเท่ากับ o'clock นั่นเองนะ ตารางนี้นะ อันนี้จดนะ เราไปจำได้เลยนะคะ ใช้ได้นู่นเลยค่ะ จนแบบ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะกฎตายตัวเนาะ ที่เวลาเราเขียนนาฬิกานะนะคะ ก็จะไม่ค่อยพลาดนะคะ แบบนี้นะ ก็จำไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ คุณครูแนะนำเลยค่ะ Asking the time นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการถามเวลานะคะ We can use some question for asking the time นะคะ ก็คือเราสามารถใช้ในการคำถามนั้นในการบอกเวลาได้นะคะ which are given below สามารถใช้คำถามได้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่านะคะ นี่นะ ข้อที่หนึ่ง What time is it นะคะ เวลาเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะคะ อันที่สองนะคะ What is the time ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่สามนะคะ Do you have the time มีเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจมีเวลาไหมนะคะ ข้อนี้นะ มีเวลาไหม ข้อที่สี่นะคะ number four บอกว่า Do you know what time is it อ่านะคะ อันนี้ก็คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วอะไรเงี้ย Do you have the time เหมือนกันนะ คือมีนาฬิกาไหมนั่นเองนะ อารมณ์เนี้ยนะ เนี่ยเนี่ยมีเวลาไหมในที่เนี้ยคือมีนาฬิกาไหม คุณมีนาฬิกาไหม แปลว่าเขาอะไรคะ เขาอยากรู้อะไรคะ เขาอยากรู้เวลานะ ข้อนี้นะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ uh, do you know what time is it รู้ไหมว่าตอนนี้มันเป็นเวลาอะไรแล้วนะคะ แล้วก็ number five ข้อที่ห้านะคะ มาถึงข้อที่ห้าแล้ว อันนี้ one two three four นะ five Could you tell me the time please อันนี้สุภาพมากเลยนะ อันนี้ recommend เลย คือว่าอันเนี้ยเวลาจะถามฝรั่งเนี่ย ข้อนี้เป็นข้อที่สุภาพมากๆเลยนะคะ Do you telling me the time please นะคะ Do you telling me the time please Could you telling me the time please นะคะ Could you นะคะ Could you telling me the time please นะคะ บอกเวลาฉันหน่อยได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Could you telling me the time please นะคะ สุภาพมาก มีคำว่า please ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ number six นะคะ ข้อที่หก Do you happen to have the time Do you happen to have the time ข้อนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน Number seven Have you got the right time Have you got the right time Have you got ก็คือคุณมีนะคะ เวลาที่ถูกต้องไหมในที่นี้หมายถึงว่าก็คือเอ่อรู้เวลาไหมจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบเราไม่ได้มีนาฬิกาอยู่ที่ข้อมืออะไรเงี้ย เราก็ถามคนอื่นได้นะคะ Have you got the right time เออแบบมีแบบว่าเออบอกฉันหน่อยสิกี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันค่ะ ตัวเนี้ยแปลได้เหมือนกันหมดเลย เป็นการถามเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็ ข้อที่ แปด นะคะ What time do you make it? What time do you make it? เออคุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็ถามเวลาเหมือนกันนะคะ เวลาตอบนะคะ answering the question สามารถตอบได้ว่าอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ it exactly นะคะ exactly ก็คือแบบเท่านี้เท่านั้นเลยเป๊ะๆนะคะ or about or almost or just gone ก็คือ เช่น it's exactly six o'clock it's exactly six o'clock ก็คือโอ้ตอนนี้หกโมงเป๊ะๆเลยนะคะ exactly เป๊ะๆเลยนะคะ หรือถ้าจะบอกว่า about นะคะ เป๊ะ อันนี้เป๊ะนะ เป๊ะๆเลยบอกเวลา about แปลว่าประมาณได้ about แปลว่าประมาณ ยกตัวอย่างเช่นก็บอกว่า it's about six o'clock ตอนนี้เหรอประมาณหกโมง แต่ว่าเหลื่อมเลทนิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมัน อยู่ในช่วงประมาณนั้น แต่ถ้าบอกว่า it's almost นะคะ ก็คือเกือบอ่าถ้าครูบอกว่า it's almost six นะคะ ก็คือตอนนี้มันเกือบจะหกโมงแล้วนั่นเอง แต่ยังไม่ถึงหกโมงนะคะ หรือ it's just six just six o'clock ก็คือเพิ่งจะทำไมไปนั่นเองหกโมงไปนั่นเอง และอันสุดท้ายเลยนะคะ um, it's gone just gone ก็คือแบบผ่านมาแล้วนะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นะคะ sure it is นะคะ ก็คือ อ๋อ ใช่เลยนะคะ มัน it's three นะคะ ก็คือเออสามโมงแหละอะไรเงี้ย sorry I'm not wearing a watch นะคะ อันนี้เป็นคำที่น่าสนใจนะ มีคนถามเราแต่ปรากฏว่าเราไม่มีนาฬิกาเหมือนกัน เราจะตอบว่าอะไรนะคะ เราตอบได้ว่า sorry I I am not wearing a watch นะคะ ก็คือไม่มีนาฬิกาอยู่ตอนนี้ไม่ได้ใส่นาฬิกาอยู่นะคะ หรือจะบอกแค่ two thirty นะคะ สั้นๆเลยก็ได้ it is หรือจะไม่ใส่ it is ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่คนที่เราคุยด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นคุณครู ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ย ก็แนะนำให้แบบว่าพูดมีคำว่า it is อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนกัน two thirty ง่ายใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรือนะคะแบบเป็นทางการนิดนึงนะคะ it is ten past ten อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรืออันสุดท้ายนะคะ the time is eight o'clock อันนี้ก็สุภาพไปเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้เอามาจาก english grammar here dot com นะคะ ก็ไปดูได้เนาะอ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ในส่วนของตารางนะคะ ก็ให้ดูคร่าวๆนะว่าอะไรเขียนประมาณไหนนะ หนูสามารถ pause แล้วก็ดูได้นะ เพราะว่าเขาให้เวลามาเป็นตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วก็แปลผลตรงนี้นะ แล้วก็จะมีลักษณะของการใช้นะ ซึ่งคุณครูอธิบายไปแล้วแหละนะคะ อย่างเช่นอ่ะจะจะแต่จะอธิบายเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะคะบอกว่า we use at นะคะ at แปลว่าที่ใช่ไหม แปลว่าณ แปลว่าจุด แปลว่าแบบว่าเป็นจุดของเวลา เคยบอกแล้วเนาะ in on at เนาะ ใช้กับอะไร ใช้กับวันอย่างไร ใช้กับเวลาอย่างไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว at ใช้กับจุดของเวลานะคะ ซึ่งเวลาเนี่ยที่เป็นนาฬิกาเนี่ยมักจะเป็นจุดของเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าอะไรเห็นไหม when giving the time or specific event นะคะ ก็คืออะไรที่มันแบบเป็นความแบบชัดเจนเนาะ บอกไปเลย เช่นอะไร เช่น ยกตัวอย่างนะ the class starts at uh, nine o'clock นะคะ ก็คือ คลาสเนี้ยเราจะเริ่มประมาณ เก้าโมงเป็นต้นนะคะ อันนี้ครูก็เอามาจาก Woodward English นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะต่อไปอีกอันนึงนะคะ we used it นะคะ it is นะคะ or it's to answer the question. เวลาเราตอบคำถามเนาะเหมือนอันเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าเวลาตอบคำถามนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ it หรือ it is นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเขาใช้กันทั่วไปนะ เป็น common นะคะ เช่น what time is it นะคะ It is half past four นะคะ ก็คือตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถามกี่โมงแล้วให้ตอบ it is หรือ it's นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ What time is it? uh, it's twenty to five นะคะ ก็คืออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยจะห้าโมงนะคะ ก็คือหมายถึงสี่โมงนะคะสี่โมงสี่สิบเนี่ยเออนะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะในการอบอกเวลาของเรานะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็สามารถเขียนได้อ่ะตรงนี้นิดนึงนะ quarter นะคะ จะใส่ a หรือไม่ใส่ a ก็ได้นะคะ quarter จะใส่ a หรือไม่ใส่ a ก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะตารางนี้นะคะก็เป็นการบอกเวลานะ เป็นตัวอย่างการบอกเวลา ซึ่งเคยเอามาให้ดูกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเขาบอกว่าไง what time is it นะคะ ก็คือ uh, two thirty นะคะ เขาจะบอกว่าตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะ it's half past two นะคะ ก็คือ uh, สองนาฬิกาผ่านมาแล้ว สามสิบ นาที ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ สามสิบ นาที หรือจะตอบตรงๆก็ได้ว่า it's two thirty นะคะ it's two thirty ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ผิดแต่ประการใดนะ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะคะมานะคะ เรามาดูการบ้านกันเนาะ อันนี้ก็เป็นของป ห้า แล้วก็ของป หก เลยนะคะ รวมเลยนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ ไล่จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็เป็น it's twenty past past eleven นะคะ ข้อที่สองนะคะ it's six o'clock นะคะ ข้อที่สามนะคะเป็น it's three to twenty นะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้อที่สี่นะคะ it's five to eleven นะคะ ข้อที่ห้านะคะ it's half past four นะคะ number six นะคะ it's ten past twelve นะคะ number seven นะคะ it's five past three นะคะ number eight it's ten to two นะคะ and number nine it's a quarter past three ใครไม่ใส่ a มาก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะ ใส่ a หรือไม่ใส่ a ก็ได้นะคะ quarter นะคะ แล้วก็ข้อที่ สิบ นะคะ number ten นะคะ it's twenty-five to nine นะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ eleven it's twenty-five past five นะคะ แล้วก็ the last one the twelve ข้อที่ สิบสอง นะคะ it's quarter to eight นะคะ pause หน้านี้ไว้นะ แล้วก็ตรวจถูกได้เลยนะ เขียนผิด ตรวจผิดแก้ได้เลยนะคะ ผิดถูกประการใดนะ ก็ฝึกกันไปนะคะ เรื่องของ งานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องเรียนรู้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ อ่ะแล้วก็เสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ตรวจให้เรียบร้อยนะ เช็คให้ดูทุกข้อเลยว่าเอเราเขียนถูกไหมถูกต้องไหมนะคะ ก่อนจะถึงงานนะคะ beware about your work, write your name, your surname in English, date writing, make it neat and clean, and coloring your work นะคะ เขียนชื่อของคุณนามสกุลของคุณเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อย เขียนวันที่นะคะ ทำงานให้เรียบร้อย สะอาด แล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นของป ห้า นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี to กับ past มาให้ ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะ มี to กับ past มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนมาให้ค่อนข้างชัดเจนเลย มีคำว่า quarter past นะคะ twenty-five past อย่างอื่นมาให้ละเอียดมากเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ เขียนใส่ตัวเลขลงไปนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นศูนย์ ศูนย์แบบนี้ใส่ o'clock นะคะ ถ้าเป็นเศษนาฬิกาอย่างนี้นะคะ ใส่ยังไงเอ่ย นี่เลยเขียนตามนี้เลยนะคะ เขามีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่า look at the clock and write the time นะคะ เมื่อดูนาฬิกานะคะ ก็ให้เขียนตามนี้ค่ะ ตัวอย่างมีแบบนี้เลยนะคะอ่ะ twelve o'clock เขียนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนต่อไปจนครบนั่นเองนะคะ ที่ของป ห้า เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของป หก กันบ้างเนาะป หก จะคล้ายกันนะคะ แต่ว่าจะเยอะกว่านั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ มีตัวอย่างของนาฬิกาตรงนี้มาให้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นก็สามารถเขียนตามได้เลยเนาะ แล้วก็ไล่ไปเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อหาของแบบฝึกหัดเนี่ยจะเยอะกว่านั่นเองนะคะ อ่าก็ฝึกฝนกันไปนะคะสำหรับป ห้า แล้วก็ป หก นะคะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูจะค่อยๆให้แบบฝึกหัดที่คล้ายๆกัน หรือว่ามีความยากกว่ากันสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็จะไม่มากนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ฝึกไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ต่ออย่างต่อเนื่อง อันนี้คือความสำคัญนะคะ วิดีโอของครูทุกอันนะ มันจะมีของใหม่แทรกเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าไม่ดูนะคะ หนูก็จะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ฝากไว้ด้วย นะคะก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ Thanks for watching ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ If you like this video, please subscribe, like and share. ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดค่ะ ถ้าคุณมีความพยายามมากพอสำหรับวันนี้นะคะ English with ครูปลากับครูปลา Jirawadee ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย